กลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับช่วงที่สองของรายการข้าคือคนไทยนะครับเรายังคงอยู่กับผู้หญิงที่เก่งนะฮะแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับกับตอนที่มีชื่อว่ามนตราพัสตาพรอหังกาอุมากรนั่นเองนะครับเรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญของเราคนนี้นะครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ยังคงต่อเนื่องกันนะฮะจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับพี่ไก่เพราะว่าเรื่องราวยังคงมีอะไรที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมอีกนะครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ย้อนกลับไปสัปดาห์ที่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับหลายคนที่ได้รับรู้เรื่องราวนะฮะประวัติของผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อไก่อูกัสไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเธอมีเรื่องราวเกิดขึ้นในชีวิตต่างๆมากมายนะครับมีทั้งล้มมีทั้งลุกมีทั้งสุขมีทั้งเศร้ามีเสียงหัวเราะ มีน้ำตา
อือฮึ
นะครับ ความแข็งแกร่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ภายนอกแต่จริงๆแล้วนะครับผู้หญิงคนนี้ มีความอ่อนไหว มีความอ่อนโยน นะฮะที่เขาบอกว่าเหมือนเหล็กไหลนะพี่ไก่ <laughs> ที่พลิ้วไปตามสายของเส้นสายของผ้าหรือว่าลายเส้นต่างๆเนาะ
ความเข้มแข็งบนความอ่อนไหว
อืม
อะไรแบบนั้นเนาะแบบว่า
เนาะ
character เรา
ครับ
ค่อนข้างจะมั่นคงแข็งแรง
อืม ครับ
แต่มาทำงานซึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ sweet หวานแหววอะไรนะค่อนข้างเกี่ยวกับความงามอะไรซึ่งขัดกันนะ
อืม ใช่ใช่ อืม ครับผม
แต่ก็พี่เก๋ว่ามันมันอะไรที่ที่ไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละคือความสมบูรณ์แบบ
อืม อืมนะฮะ
นะ
แล้วก็แน่นอนนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีเลือดความเป็นไทยนะฮะอยู่ในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม
แน่นอน
นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยที่ใช้ในการออกแบบนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าแนวสมัยใหม่ก็ยังคงผสมผสานนะฮะผ้าไทยเข้าไปเพื่อประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า
อือฮึ
ผ้าไทยก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์
ใช่ มีความงดงามในสไตล์ดั้งเดิมของเราค่ะ
อืม อืมนะฮะเมื่อหลายคนคิดถึงนะครับผู้ชมครับว่าผ้าไทย เป็นเอกลักษณ์ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะถามว่าอัตลักษณ์ที่หลายคนจะสัมผัสได้กับผู้หญิงที่ชื่อไก่อูกัส คืออะไรฮะ
พี่ไก่ว่า ถ้าคนเดินมา ยี่สิบ คน พร้อมๆกันกับพี่ไก่เนาะ
ครับ
คุณจะเห็นพี่เป็นคนแรก
อ่าฮะ
ก๊อปปี้ว่าคืออะไรคะ สมมุติถ้าก๊อปปี้เห็นพี่เป็นคนแรก
อืม
คิดว่าอะไรที่พี่โดดเด่นที่สุด ที่ก๊อปปี้เห็นพี่ครั้งแรก
เอ่อ สไตล์
สไตล์ ใช่ สไตล์ ใช่
อืม
เพราะว่า สไตล์ไม่ ไม่ได้เกิดมากับเรานะฮะ
อืม
แต่เราต้องสร้างมัน พี่ไก่สร้างมัน
อืม
ไม่ว่าพี่ไก่จะเดิน
ครับ
พี่ไก่จะมีครีเอทีฟ
ครับ
ท่าเดินของพี่เอง ตั้งแต่แบบ
อืม
อ่า ตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่นเลย
ครับอืมอืม
สิบสี่สิบห้า เราต้องซ้อมเดินเราจะมีท่าเดิน
ครับผม
ซึ่งเราจะไม่เหมือนคนอื่นที่เดิน
อืม ครับ
คนอื่นใส่กระโปรงยาวเราจะใส่กระโปรงสั้น
อืม ครับ อืม
คนอื่นตัดผมสั้น เราจะไว้ผมยาว
อืม อืม
นี่คือข้อต่อรองของพี่กับเขาเรียกว่าการเขาเขาเรียกว่าการแหกกฎมั้ง
อืม
กฎมีไว้ให้แหกพี่ไก่คิดว่าอย่างนั้น
ครับ
อือฮึ
อืมนะฮะ ก็คือเขาเรียกว่าต้องมีความแตกต่างนะฮะ สร้างความ
ใช่
สร้างความแตกต่าง
ใช่
นะฮะ อันนั้นเป็นเขาเรียกว่าคำจำกัดความนะฮะของคำว่าไก่อูกัสนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะพี่ไก่จะบอกว่าชีวิตที่ผ่านมาครับ ชีวิตที่ผ่านมาไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนการเล่นเกม พี่ไก่กำลังเดินอยู่บนเกม หรือว่าเป็นการเดิมพันหรือเป็นการพนันอย่างหนึ่ง
อืม พี่ไก่ว่า ถ้าเปรียบเป็นเกม
ครับ
ทุกคนก็คงกำลังเล่นกันนะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะพี่ไก่คนเดียว
ครับ
เอ่อ พนันมันก็ใช่ชีวิต มันมีเสียและมีได้
อือฮึ
อ่า เขาเรียกว่ามีสูงและมีต่ำ
ครับอืม
ถูกต้องมันก็คือการพนัน ทุกอย่างมันก็ถูกลูปมันก็อยู่แค่นั้นนะ
อืม
ชีวิตชีวิตมนุษย์คือสูงสุดคืนสู่สามัญ
อืม อืม ก็มีเท่านี้
อือฮึ มีเท่านี้ค่ะ มีเท่านี้
นี่คือสัจธรรมชีวิตมนุษย์ก็มีอยู่เท่านี้ที่เราสัมผัสได้
มีเท่านี้ใช่ค่ะ
ในเมื่อพี่ไก่มองเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีขึ้นมีลงมีสูงสุดคืนสู่สามัญ อย่างที่เราคุยกันในสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าจุดสูงสุดเลยในชีวิตของผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือว่าได้รับรางวัล ได้รับการยกย่องจากต่างชาติ
ค่ะ
ถือธงไทยขึ้นไปโบกบนเวทีต่างชาตินะครับ
ค่ะ
ได้รับการยอมรับในการออกแบบเครื่องแต่งกายให้กับอาบูดาบีแอร์พอร์ตซึ่งถือว่าเป็นระดับโลก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นจุดสูงสุด
อือฮึอือฮึ
วันหนึ่งเมื่อจุดสูงสุดเหล่านั้นเนี่ยพี่ไก่กลับมาที่ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ใช้จุดสูงสุดอย่างเต็มที่
อือฮึ
ชีวิตมีขึ้นมีลงอย่างที่พี่ไก่บอก
ค่ะ
วันหนึ่งพี่ไก่ลงมาจุดต่ำสุดของชีวิต
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิต การงาน
ค่ะ
การเงิน
ใช่
ชีวิตครอบครัว
ค่ะ
เป็นจุดต่ำสุด
ค่ะ
รับได้ไหม หรือว่าชีวิตมันหนักหนาสาหัสอย่างไรช่วงนั้น
อ่า พี่ไก่ว่า ตอนแรกรับไม่ได้นะ
อืม
ตอนแรกรับไม่ได้ แต่พอตอนหลังเนี่ย เราหันไปมองเลยนะ คนที่เขาแย่กว่าเรา พี่ไก่เคยเปรียบตัวเองต่ำกว่านั้นอีก
ครับ
ตกต่ำกว่านั้นอีก
อืมครับ
วันหนึ่งพี่ไก่จะบอก
อืม
แต่ความลับเหล่านั้นนะนะ พี่ไก่อยากให้มันตายไปกับพี่
อืม
วันหนึ่งพี่ไก่จะบอกให้ พี่ไก่จะเขียนอะไรสักอย่าง แล้วจะบอกว่ามันมีจุดอะไรบ้าง ซึ่ง ก็อยากให้รู้
อือฮึ
แต่วันนี้ยังไม่ใช่
อืม
อยากให้มันตายไปกับพี่ เพราะมีหลายคนซึ่งจะได้รับคำสรรเสริญ
อือฮึ
และมีหลายคนซึ่งจะถ้าพี่พูดขึ้นมาจะต้องถูกคนก่นด่าทั้งประเทศที่ทำกับเราแบบนั้น
อืม อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นพี่ไม่อยากให้การตกต่ำ
อืม
ของพี่ไปกระทบกระเทือนใคร เราจะไม่โทษใคร
อืม ครับ
คนอย่างไก่อูกัสทรนง
อืม
โทษใครไม่เป็น
อย่างที่บอก
ต้องทบทวนกับตัวเอง
อืม
ว่าเราโง่เอง
อืม
เราไปคบกับคนแบบนั้นเอง
ครับ
เราไม่ควรเจอกับคนแบบนี้
อืม
เราจะต้องใช้สมองซีกขวามากๆ
ครับ
เมื่อกี้ใช้ซีกซ้ายแล้วคราวนี้ต้องใช้ซีกขวาต้องคำนวณ
อืม อืม อืม
ต้องดูระยะประชิด ต้องดูสารพัดเหมือนเหมือนอยู่ในอะไรนะคะ
อืม
สงครามเลยนะ
ครับ
เอาอย่างนั้นเลยดีกว่า
อืม
มีแม้กระทั่งเพื่อนที่สนิท
อือฮึ
บอกชีวิตเธอจะดีขึ้นถ้าเธอเข้าสังคม
อืม
แบบชั้นสูง
ครับ
อ่า ไปเสิร์ฟไวน์เสิร์ฟอะไรให้กับพวกนี้สิ
อืม
ชีวิตเธอจะดีขึ้น
ครับ
พี่ไก่บอกเขาว่า ให้อีพวกนั้นน่ะนะ
อืม
ไปแข่งกับภาษาเพื่อนนะ
อืม
กูที่เมืองนอก
อืม
อืม ถ้ามันชนะกู
อืม
กูจะคานมาแล้วเสิร์ฟไวน์ให้พวกมัน
อืม
พี่ไก่เป็นอย่างนั้นเลยนะ
อืม
แต่ถ้าไม่ชนะ
ครับ
กูกลับมาเมื่อไหร่ พวกมันต้องคารวะพี่
อืม อืม
ว่าพี่เด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งขนาดไหน
อืม
อือฮึพี่ถึงบอกว่ามันมีถ้อยคำซึ่งแรงมาก พี่ไก่ไม่อยากให้กระทบกระเทือน
อืม ครับ
แล้วมีคนที่ช่วยเหลือพี่
อืม
และมีคนที่สนิทกับเราด่าทอพี่
ครับ
สารพัดที่จะเหยียบย่ำ
อืม
แต่มาถึงวันนี้รับมือกับพี่ดีๆแล้วกัน พี่ไก่กลับมาแล้ว
อืม อืม
แต่ไม่ได้มาเอาคืนนะ ไม่ได้มาเอาคืน
งั้นแสดงว่าช่วงเวลาที่ พี่ไก่อูกัสขึ้นไปอยู่จุดสูงสุด
ค่ะ
หลายคนเยินยอ
ถูก
หลายคนเชิดชู
ถูก
หลายคนปอปั้น
ถูก
หลายคนสรรเสริญ มีแต่คำสรรเสริญ
หลอกหมด
คำเหล่านั้นเป็นคำลวง
ใช่ อย่าได้ภูมิใจกับ กับคำลวง คำหวาน จำไว้นะคะ
อืม
คนที่ชอบคนไทยเนี่ย จะชอบอะไรสวย
อือฮึ ครับ
ชอบคำหวาน คุณสวยจังเลย
อืม
ทั้งๆที่คุณอ้วน
อืม อืม
คุณเตี้ยจังเลย แต่คุณผอมเพรียวโกหกทั้งนั้น
อืม อืม อืม
พี่ไก่อาจเกิดผิดยุค พี่ไก่หน้า พี่ไก่มีความเป็นตะวันตก ผสมตะวันออกนะ
อือฮึ อืม
คือให้คิดจริง พูดจริง ทำจริงอย่าได้หลอกลวง
อืม
ปิ้นป้อนเถอะ จะได้แก้กัน
อืม
หมอจะได้แก้ถูกจุด
จะได้แก้ถูกนะฮะ
อือฮึ
มาถึงช่วงเวลาที่มันเป็นจุดตกต่ำ
ค่ะ
คนที่มาเหยียบย่ำ เหยียบซ้ำ คิดยังไงกับคนเหล่านั้น
เออ ก็คิดว่าถ้าแต่ก่อนคงโกรธ
อือฮึ
ก็คิดว่าคง เราคงเคยทำอะไรกับเขาไว้หรือเปล่าคิดเนาะเออคิดว่าเป็นเวรกรรม
ครับ อืม อือฮึ
คิดว่าพระเจ้าสั่งสอนเราให้เราเข้าตบเราให้เข้าที่เข้าทาง
อืม ครับ
ถ้าไม่งั้นพี่ไก่จะเหลิง
อืม
คือจะอหังการใช่
อืม
อหังการมาก ถ้าเกิดพี่ประสบความสำเร็จเป็นดีไซเนอร์ซึ่งมี
อืม อืม
พี อาร์ มีข่าวเดือนหนึ่งสามสิบข่าว ไม่มีใครเจ๋งเท่าเราละ
ครับ อืม
ในโลกนี้แบบในโหไม่มีใครทำข่าวเราเป็นร้านแรกอะไรทุกอย่าง
อืม อือฮึๆ
นั่นแหละ เหมือนพระเจ้าตบให้เราเข้าที่เข้าทาง
อืม ครับ
อย่าเป็นแบบนี้ อย่าใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยแบบนี้
อืม
อย่าหรูหราแบบนี้ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ พอเพียง
พอเพียง
นั่นแหละคำเดียวเลย พอเพียง
อืม
เป็นคำที่บัญญัติทุกอย่างได้หมดชีวิตเราเลย
ตอนที่อยู่ที่นู่นครับพี่ไก่นะครับ ทีมงานได้บอกว่า ด้วยสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นทราย มันเป็นพื้นทรายทั้งหมด
อือฮึ ค่ะ
พี่ไก่ไปนั่งอยู่กลางทะเลทราย หยิบทรายขึ้นมาอยู่ในกำมือ แล้วค่อยๆปล่อยมันลงไป
ใช่
มันคืออะไรในการที่เรากำลังคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น
คุณรู้ไหมว่าคุณกำทรายเนี่ย ถ้าเปรียบกับทรายเหมือนอำนาจ
อืม ครับ
วาสนาบารมี
อืม
ยิ่งกำแน่น
อืม
มันก็จะยิ่งล่วง
อือฮึ
นี่คือสัจธรรมค่ะ
อืม
ถ้าเราลองปล่อยแบบสบายๆให้เขาอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
อยู่ในมือเราอ่ะ เขาก็เขาไม่ได้กดดัน เขามี เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่ากำมันแน่น
อืม
มีอำนาจวาสนาแล้วอย่ากำให้แน่น
อืม
รู้จักแบ่งปัน
อือฮึ
รู้จักตัวตนที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้ว่าควรจะใช้
ครับ
อำนาจนั้นอย่างไร ให้ถูกต้อง
อืม อืม ผู้หญิงที่ชื่อไก่อูกัสนะครับประสบความสำเร็จมาต่างๆมากมาย มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ ยังคงมีความลับอะไรที่
ค่ะ
ที่ไม่อยากจะให้เป็นความลับไหม
ความลับที่ไม่อยากให้เป็นความลับ
อืม
อืม ยังคิดไม่ออกนะ แต่พี่ไก่คิดว่าให้จำไว้คำเดียวว่า คนล้มอย่าข้าม
อืม
อย่าได้ข้ามเด็ดขาด
อืม
คำนี้อะไรนะ มีคำพูดคำพูดหนึ่งซึ่งเพื่อนเคยเขียนให้พี่ไก่บอกว่า จงอย่าเยาะหยันความโชคร้ายของผู้ใด
อืม
วันหนึ่งคุณจะเป็นอย่างเขาก็ได้ใครจะรู้
อืม
วันนี้ถึงลูปของพี่อีกแล้ว
อือฮึ
เข้าใจเนาะ
ครับ
เอ่อ พี่เคยขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ตกไปแบบนี้แต่ตอนนี้พี่กำลังขึ้นอีก
อืม ครับ อืม อือฮึ
แต่ มั่นคง มันไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะ
อือฮึ
มันจะแบบค่อยๆขึ้น
สร้างรากฐาน
ใช่
ขึ้นแบบมีรากฐาน
ใช่
ที่มั่นคง
ใช่
นะฮะคุณผู้ชมครับเอ่ออย่างที่บอกว่าวันนี้นะฮะวันที่ผู้หญิงคนนี้ที่ใช้ชื่อไก่อูกัสเนี่ยกำลังจะกลับมาคืนสู่ประเทศชาติหรือว่าประเทศไทยนะครับ หลายคนรอติดตามผลงานหลายคนอยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้จะกลับมาทำอะไร แล้วพวกเราชาวไทยทุกๆคน จะได้ชม การออกแบบพัสตาพรหรือว่าการดีไซน์ของผู้หญิงคนนี้หรือไม่ ความยิ่งใหญ่จะกลับมาอีกครั้งหรือไม่คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมว่าคงจะต้องพักกันสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้อยู่จุดต่ำสุดของชีวิต แล้วกำลังจะกลับมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติอีกครั้งหนึ่งพักสักครู่ก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ